ณ คืนวันเพ็ญมีพ่อค้าจากต่างแดนเดินทางไกลมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ใจกลางหมู่บ้านนั้นมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่รายล้อมด้วยเหล่าชาวบ้าน ต่างถือเครื่องมือต่างๆอยู่ครบมือและชาวบ้านต่างก็ดูวุ่นกันอยู่บ้าง และชาวบ้านต่างก็ดูวุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างตรงใจกลางบ่อน้ำนั้น พ่อค้าสงสัยว่าชาวบ้านกำลังทำอะไรอยู่ เขาจึงเอ่ยถามกับชาวบ้านคนหนึ่งว่า พวกท่านกำลังจะทำอะไรกัน ชาวบ้านคนนั้นจึงตอบว่า พระจันทร์ตกลงไปในบ่อน้ำของพวกข้า และตรงนี้พวกข้าที่กำลังจะพยายามช่วยพระจันทร์ขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินเช่นนั้น พ่อค้าก็หัวเราะและพูดออกไปว่า ฮ่าฮ่าฮ่า สิ่งที่พวกท่านน่ะเห็นในบ่อน้ำนั่นน่ะมันเป็นเพียงเงาสะท้อนของพระจันทร์จากท้องฟ้าเท่านั้นแหละ พวกท่านไม่ควรเสียเวลามาทำเรื่องไร้สาระเช่นนี้เลย แต่ไม่มีชาวบ้านคนใดเชื่อที่พ่อค้าพูด ต่างนำข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในมือไล่ตีพ่อค้า ขับไล่พ่อค้าออกไปจากหมู่บ้านในทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่านำภูมิรู้ของตนไปวิพากษ์วิจารณ์บรรทัดฐานของผู้อื่น